สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะลองไปถามแม่ครับผมเนาะ เลขหนังสือยายกองครับ เพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ให้ผมตามเลขหนังสือยายกองให้หน่อยนะ พหัสนะ ที่ว่าเข้ามาแล้ว 7-8 งวดติดต่อกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ ที่ไหนอากาศหนาวบ้างครับผมเนาะ บ้านผมอากาศหนาวครับผม มาถามแม่ก็ได้ เฮ็ดหยังแม่
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวสายแท้
ยามกินจังหนึ่งตัว
อ๋อ
คันบ่ได้ไปวัด คันได้ไปวัดจังหนึ่งเช้า
มาถามสิ เลขหนังสือเนี่ย คือว่าเข้าดีแท้
เข้าดีอยู่ เลขหนังสือยายกองถูก
แม่น
เก้างวดแล้วเด้
ฮะ
ถูกมาแปดเก้างวดแล้ว
จักคู่
12
12 บ่
แถวละหกไหม
แถวละหก พี่จะ
12 ตัว
12 ตัว
ลางเทื่อก็ถืกบน ลางเทื่อก็ถืกล่าง
เป็นบนล่างกลับนำบ่
แม่น
ถืกมาแล้วเก้างวดติ ป๊าด
ยายกองแล้วก็ซื้อถูกคุงวด
ป๊าด
ก็คันก็บ่ซื้อเจ้าอื่นน่ะมันคุ้มอยู่ คันบ่ซื้อเจ้าอื่น ซื้อแต่เจ้าเดียวนี่ ถืกคุงวดไปกลับ ลงทุนหลายแหน่จักหน่อย
อ๋อ เบิ่งดูล่ะปะ อยู่ไสของเจ้ามีอยู่บ่
แม่มีแต่ถ่ายอันไว้
มาดูสิ
เป็นเล่มก็มี แต่ว่า
มาดูสิ มาดูสิ
ส่งให้ FC หมดแล้ว
เลขหนังสือนะครับผมเนาะ ที่ว่า FC ทางช่องขอมาครับผม เลขหนังสือยายกองตาบุญนะครับผมเนาะ เข้ามาแล้วครับผม แม่ว่าเก้างวดนะครับผม มาดูสิ มาดูสิ
ตาก ตากไม่เป็น
มาดูสิ เลขหนังสือสิ
แม่ถ่ายนำยายกองมาไว้เบิดปีนี้นะ
แม่นบ่
อันนี้งวด 16 ธันวา อันนี้งวด 16 ธันวา 1 ธันวานี่เด้
งวดที่แล้วเดี๋ยว
งวดนี้นะ
งวดที่แล้วด้วยเหรอ งวดที่แล้วตัวไหน
ลบแล้ว
หืม
เด่น 7 กับ 6 71 72 73 74
แม่นบ่
แม่น 71 72 73 74
12 คู่เด้
แม่น
12 คู่บนล่างกลับด้วยนะครับผม
เอา เบิ่ง
นี่บ่
แม่น หลัก 7แล้วก็หลัก6
มี อ๋อ
เด่นที่ 7งวดก่อนออกตัวรอง
เด่นที่ 7 ชุดเดียว 972
บ่ได้ออกเด่น อันนี้3ตัวบ่ได้ถืกดอก
แม่นบ่
มันจะถืกนี่
12 คู่นี่เขาไม่จังหวัดแล้วแม่
12 คู่นี่ ไว้เก้างวดเด้อเด้
เขามาเก่างวดแล้ว
แม่น
12 คู่นี่
นี่กอง งวดก่อนออก
นี่บ่
8 แม่นแม่น
เก้าสิบ 12 คู่นี่เขามาเก่างวดแล้ว
12คู่นี่ล่ะ เอาไปเขียนให้เพิ่นเบิ่งโลด
มา
เอาไปเขียนเอา
ยืมก่อน นี่ครับผมเนาะ TFC ทางช่องขอมาครับผม เลขหนังสือที่ว่า ของ ยายกองนะครับผมเนาะ จะไม่เขียนให้ FC ทางช่องครับ แม่น้องคำแพง ทำอะไรเอ่ย แม่น้องคำแพง ไปไหนแล้ว ทำอะไรเอ่ยเนาะ ทำอะไรเอ่ยเท่า
อะไร
ทำอะไร
ล้างถ้วยล้างจาน
ล้างถ้วยเหรอ
ล้างถ้วยล้างจาน
อ๋อ
ผัวสั่งให้เฮ็ด
อีบึงเอ้ย
สั่งแต่เมียเฮ็ดมาเนี่ย
อีบึงอีบึง
เงือดไหล อะไรก็ให้เมียเฮ็ดทุกอย่าง
ไป ครับผมเดี๋ยวผมพา FC ทางช่อง ไปดูเลข ของยายกองดีกว่าครับเขามาแล้ว8 9 งวดติดต่อกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับมาดูเลข หนังสือของยายกองนะครับผมเนาะแม่ว่าเลขเพิ่นเขามาแล้ว7-8 งวด9 งวดติดต่อกันแล้วครับ แต่มี12 คู่นะครับผมเนาะ12 คู่ครับบนล่างกลับด้วยนะครับ ให้ FC ทางช่องตัดเล่นเอาครับผมเนาะหรือว่าเล่นทุกคู่ได้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งชื่อว่า เลขล็อกดีกว่าครับผมเนาะ เลขล็อกใหญ่กองครับ เลขล็อกใหญ่กองนะครับ เลขล็อกใยกองนะครับผมเนาะ เมื่อก่อนนี้ครับผมตั้งแต่ผมเด็กหน่อยครับผมเนาะ เมื่อก่อนมีเพิ่นว่ามีล็อก36ตัวซื้อแล้วนั่งถาเงินครับผมเนาะกะเป็นความจริงครับผมเนาะซื้อแล้วนั่งรอรับตังค์ได้เลยเมื่อก่อนนี้แต่ว่าตอนนี้ครับผมเนาะ ก็มีเลขล็อกมาหลายๆเจ้าครับผม แต่ว่าตอนนี้กำลังโด่งดังครับ เป็นเลขล็อกยายกอง หรือว่าเลขหนังสือยายกองนะครับผมเนาะ ยายกองตาบุญนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แม่ว่าชุด 12 คู่นี้ครับผมเนาะ 12 คู่นี้บนล่างกลับด้วยนะครับ เอาแค่ 12 คู่นี้นะครับ มี 71 ครับ 72 ครับ 73 ครับ 74 ครับ 78 ครับ 79 ครับ 60 ครับ 63 ครับ 64 ครับ 67 ครับ 68 ครับ 69 นะครับผมเนาะ นี่ครับ 12 คู่นะครับ 12 คู่ บนล่างกลับด้วยนะครับ อาจจะหลายคู่แน่ครับเนาะ แต่ว่าให้ FC ทางช่องเบิ่งแล้ววิเคราะห์เอาว่าจะตัดตัวไหนทิ้งนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าหลายอยู่ครับ 12 คู่ครับผมเนาะ นี่ครับ 12 คู่บนล่างกลับด้วยนะครับ ลงวันที่ 1/12/68 นะครับ <coughs> มาครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ สำหรับเลขล็อกยายกอง หรือว่าเลขหนังสือยายกองนะครับผม นี่ครับ แม่ว่าเขามาแล้ว 9 งวดติดต่อกันนะครับผม นี่ครับ มี 71 72 73 74 78 79 60 63 64 67 68 69 นะครับผม เอา โอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ